นะทีแรกว่าจะสอบอารมณ์ทางห้องไลน์กลุ่ม นะก็ ขอเลื่อนไป วันจันทร์และวันอังคารก็แล้วกันนะ เพราะว่า วันพรุ่งนี้นะเสาร์อาทิตย์ นะ2 วันไม่อยู่ นะ จะไปทอดกฐินที่ไหนนะ อำเภอฝาง วัดอะไรนะ คูหาวารี ยังไม่รู้เลยไปวัดไหนเขาหลอกไปไหนก็ไป กับของรายการคลิกใจให้ทำนะใครจะ ไปร่วมทำบุญกันก็ไปนะ ที่อำเภอฝาง เห็นว่าฝนยังตกอยู่เลยที่นั่นนะ ที่นี่ฝนหายไปหลายวันแล้วนะ อากาศเริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว นะ มันโยมที่ ปฏิบัติอยู่แล้วก็ จะส่งอารมณ์ทางซูมนะทางซูมวันอาทิตย์ทางไลน์วันเสาร์นะ เลื่อนไป นะเป็นจันทร์อังคาร นะ อย่าทิ้งการภาวนาแค่นั้นแหละนะ หน้าที่ของ นักภาวนานะ นักภาวนาและนักพัฒนาเนี่ยอันเดียวกันนะ พัฒนาจิตตัวเองให้ได้ทุกวันทุกวันเนี่ยนะ โดยเฉพาะพออายุมากขึ้นเนี่ยจะเริ่มมีอาการ เจ็บโน่นเป็นนี่อะไรสารพัดเนี่ย ให้สังเกตจิตตัวเองไปนะมีความทุกข์ไหม นะ ทุกข์กับอาการของทุกขเวทนาทั้งหลายไหมนะ วันนี้อาตมาก็ปวดหัวมาค่อนวันแล้วนะ นี่เป็นอาการปกตินะเป็นวิบากขันธ์ นะ ก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยสักวันหนึ่งแล้วก็ หรือไม่ก็เป็นอีกสักคืนหนึ่งนะ วันหนึ่งก็คืนหนึ่งแล้วก็ตอนเช้าก็หายนะ เมื่อก่อนนี่เป็นอาทิตย์นะพอสภาวะนี้มาเนี่ยก็อาตมาเรียกกันว่าสภาวะ มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ละรู้แต่ว่า นะ เดือนหนึ่งก็จะเป็นสัก2 ครั้งนี่นะ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรพวกนี้เดี๋ยวมันก็จะโผล่มาโดยเฉพาะใครที่มีวิบากกรรมอะไรที่เคยทำมานะ เดี๋ยวมันจะแสดงออกมาให้เห็นเอง ทีนี้ก็อยู่ที่ว่า เราจะไปยุ่งอะไรกับมันไหม นะ ถ้าใจไม่ไปยุ่งกับมันก็แค่เรื่องปกติเรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแค่นั้นแหละ ถ้าใจไปวุ่นวายกับมันก็จะปรุงแต่งไปสารพัดเลย เป็นมะเร็งหรือเปล่า เป็นโรคโน้นโรคนี้หรือเปล่าอะไรสารพัดที่มันจะคิดแล้วทีนี้ นะ ยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์ยิ่งทุกข์ก็ยิ่งคิดกันอยู่นั้นนะวนไปวนมานะ ถ้าเรามีสติรู้ทันนะ มันก็จะสักว่าแค่นั้นนะสักว่ามันปวดสักว่ามัน เจ็บสักว่ามันชาอะไรก็ว่าไปนะปล่อยเขาทำงานไปแค่นั้นเอง เพราะว่า ไม่มีใครหนีกรรมพ้นนะจะหนีไปที่ไหนก็หนีไม่พ้นกรรมนะกรรมส่งผลที่ขันธ์ห้านะ ถ้าอยากจะหนีพ้นก็ หนีขันธ์ห้าให้ได้แค่นั้นแหละนะอย่ามีขันธ์ห้าแค่นั้นเอง นะ เหมือนเวลาเราไปงานศพอย่างเงี้ย นะถ้าไปร้องไห้ กับการพลัดพรากจากกันของบุคคลนั้นเป็นที่รักนะ ก็ควรจะต้องร้องไห้เผื่อให้กับตัวเองด้วยนะ เพราะสักวันหนึ่งเราก็จะเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นเรื่องของสัจธรรมนะ ความเจ็บความป่วยความแก่ความตายนะอันนี้หนีไม่ได้ นะทีนี้ถ้าไม่อยากตายก็อย่าเกิดแค่นั้นเอง นะที่มันเกิดเพราะเกิดมันถึงต้องตายอย่างเงี้ยนะ นี่ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านทั่วไปนะ ถ้าพูด ตามแบบ ของนักภาวนาก็จะต้องบอกว่า ถ้ามันอยากก็รู้ทันมันนะ ความทุกข์มันก็ดับไปนะ ถ้าไม่รู้ทันมันก็ปรุงแต่งเป็นความทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละนะไม่ว่าจะอยากอะไรขึ้นมานะปวดหัวเป็นทุกขเวทนาทางกายอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าใจอยากให้มันหายก็จะเป็นทุกขเวทนาทางใจเพิ่มเข้ามาอีกนะพอทุกข์เกิดทั้งกายทั้งใจทีนี้ เอาไม่อยู่แล้วทีนี้อีลุงตุงนางไปหมด นะ ทีนี้ถ้าปวดหัวเป็นทุกขเวทนาทางกายนะมีสติรู้ทัน นะมันก็จะสักแต่ว่าปวดนะมันเหมือนกับที่เราเป็นอย่างอื่นนั่นแหละ เป็นสิวเป็นฝ้าเป็นอะไรไปตามเรื่องนี่แหละนะมันไม่มีอะไรแตกต่าง นะอันนี้เป็นธรรมดา สังเกตได้ว่าช่วงนี้เริ่ม มีพระที่ไออะไรกัน นะเป็นหวัดเป็นไอญาติโยมป่วยกันอะไรอากาศเปลี่ยน นะพออากาศแห้งฝุ่นก็เริ่มมาแล้วทีนี้ PM 2.5 ก็โผล่มาแล้ว นะเชียงใหม่นี่ยังหนักนะ ถ้าหมดฝนเมื่อไหร่เดี๋ยวก็มาแล้วฝุ่น คลึ้มไปหมดเนี่ยนะ นี่เป็นธรรมดาเราอยู่กับธรรมชาติหนีธรรมชาติไม่พ้น นะ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ต้องรับมันให้ได้แค่นั้นเอง นะกายใจก็เป็นธรรมชาติ นะไม่ได้แตกต่างจากภายนอกหรอกนะ นี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมรับมันนะ มันก็จะทุกข์ธรรมชาติของกายของใจที่มันกำลังทำงานอยู่นี่แหละ นะธรรมชาติของมันคืออะไรแล้วก็อาการที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นี่เป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะต้องเป็น นะ นี่ธรรมชาติล้วนๆนะ เราทำอะไรกับมันไม่ได้ ได้แต่ยอมรับมันแค่นั้นแหละ ยิ่งต่อไปเนี่ยธรรมชาติก็จะโหดมากขึ้น นะทั้งภายนอกด้วยทั้งภายในด้วยนะ ภายนอกก็ นะภัยธรรมชาติมีมากขึ้น ไม่ว่าจะประเทศไหน มีสิทธิ์ลุ้นเท่าๆกันตอนนี้นะไม่มีอะไรแตกต่าง นะ ทรัมป์จะเป็น ประธานาธิบดีสหรัฐหรือเปล่าก็ไม่เกี่ยวแล้วต่อไปนี้ นะพอๆกันแล้วต่อไปนี้ นะ อันนั้นภายนอก ธรรมชาติภายในก็น่าจะหนักด้วยนะเพราะอะไรเพราะว่า นะ การแข่งขันมันสูงขึ้นนะ ประชากรมากขึ้นผู้สูงอายุมากขึ้นอะไรเงี้ย นะ พอมีปัญหาที่หนึ่งมีสงครามประเทศหนึ่งนะมันก็รวนไปทั้งโลกนี้เป็นต้น นะ อย่างที่เราเห็นกันอยู่แล้วอันนี้คือทั้งภายนอกภายในนี่เราหนีไม่ได้เลย ในเรื่องของธรรมชาติเรื่องของกิเลสมนุษย์ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งไม่มีอะไรแตกต่าง นะเพราะงั้นก็อยู่กับมันให้ได้แค่นั้นแหละ นะยอมรับมัน นะไม่ใช่แค่ยอมรับอย่างเดียวรู้ทันมันด้วยนะ ถ้าไม่รู้ทันก็ไม่ยอมรับอยู่นั่นแหละนะถ้ารู้ทัน รู้ว่ามันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นนะยอมรับตามความเป็นจริงได้ นะใจมันก็สบายขึ้นนะ จะเป็นอะไรก็ต้องเป็นแค่นั้นเอง ฝนจะตกน้ำจะท่วม จะมีพายุถล่มอะไรอย่างนี้ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะหนีไปไหนได้เลยนะยังไงก็ต้องอยู่กับมันให้ได้แค่นั้นเอง นะถ้ามันจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะหนีไปได้เหมือนกันนะก็ต้องยอมรับมันให้ได้แค่นั้นนะ ทำหน้าที่แค่นั้น ก็ดูตัวเองไป นะ โดยเฉพาะถ้า เรายังหนีจากภัยของวัฏฏะสงสารไม่ได้นะ ภัยแห่งการเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้ก็แปลว่าเราก็จะเจอภัยพวกนี้อีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ กี่กัปกี่กัลป์ก็เป็นกันอยู่อย่างนี้แหละนะรบราฆ่าฟันทำลาย เอารัดเอาเปรียบเบียดเบียนกันนี่มันเรื่องปกติ ต่อให้ข้างนอก มันสงบสบายไม่มีใครรบราฆ่าฟันกันข้างในนี่มันก็รบราฆ่าฟันกันอยู่เนี่ยนะเห็นมั้งหรือเปล่า นะขันมันก็กินขันมันอยู่อย่างนี้แหละนะ ร่างกายก็ทำลายตัวเองอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะเนี่ยถ้าเราไม่ไปสังเกตเห็นมันเนี่ยเราก็จะ ยึดถืออยู่อย่างนั้นแหละ นะ ถ้ามันยึดถือสิ่งที่มันยึดถือได้ก็โชคดีไป นะสิ่งที่ยึดถือได้คืออะไรล่ะเรื่องของศีลสมาธิปัญญาสติสัมปชัญญะอะไรพวกนี้นะ แต่ดันไปยึดถือขันธ์ที่มันยึดถือไว้ไม่ได้นะเพราะมันเสื่อมของมันอยู่โดยธรรมชาตินะ ยิ่งยึดมันก็ยิ่งทุกข์ยิ่งทุกข์ก็ยิ่งยึดอยู่อย่างนั้น นะ วางกันไม่ลงแค่นั้นเอง นะนี่เป็นเรื่องปกติ นะ วันนี้ โยมคนหนึ่งโทรมารายงานการภาวนานะปฏิบัติมานาน นะจนนับถือกันเป็นญาติพี่น้องกันไปหมดแล้วนะ ส่งอารมณ์มาเป็น10 ปีแล้วมั้งนะ10 กว่าปีแล้ว นะรายงาน จะอยู่กับแฟนแต่ว่าไม่มีความสุขกับการที่จะไปอยู่กับแฟน นะมันมีความรู้สึกพูดง่ายๆคือไอ้ความรู้สึกทางเพศ มันจางคลายไปจนกระทั่งมีความรู้สึกว่ามันจืดชืดไปหมดนี่นะ บอกว่านี่เป็นเรื่องปกติ นะราคะมันเกิดจากความคิดนะพอจิตไม่ปรุง นะ มันก็ไม่เกิด ความรู้สึกพวกนั้นขึ้นมานะทีนี้ชีวิตคู่ก็เริ่มมีปัญหาแล้วทีนี้เพราะอะไรเพราะว่า นะ อีกคนไม่ได้ฝึกอีกคนฝึกอย่างเงี้ยนะ มันไปด้วยกันไม่ได้ทีนี้เริ่มห่างออกจากกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะเพราะใครที่มีชีวิตโดดเดี่ยวถือว่าโชคดีนะแต่ถ้ามีชีวิตคู่แล้วปฏิบัติด้วยกันก็โอเคไม่มีปัญหาอะไร พอไม่งั้นอีกฝั่งหนึ่งกำลังวางอีกฝั่งหนึ่งก็ยิ่งยึดอยู่งั้น ก็จะกลายเป็นอย่างนั้นนะ อีกคนหนึ่งยึดอีกคนหนึ่งวางเนี่ยก็อยู่ด้วยกันหาความสุขยากแล้ว แต่ต่างคนต่างเริ่ม สละละวางจางคลายไปด้วยกันอย่างนี้นะเป็นคู่บารมีคู่บุญมาด้วยกันอย่างนี้ก็อันนี้ไม่มีปัญหาอะไร ก็จะอยู่ด้วยความเข้าใจมากขึ้น นะ ที่ยังเคย บอกโยมอยู่หลายครั้งว่าก็แค่ทำหน้าที่ของ ตัวเองไปนะเป็นสามีเป็นภรรยาต่อให้เป็น พระอริยะมาจากไหนนะสมัยพุทธกาลพระโสดาบันนะ เช่นนางวิสาขาเนี่ยก็ยังทำหน้าที่ของภรรยานะที่ดีอย่างเงี้ยนะ อนาถบิณฑิกเศรษฐียังทำหน้าที่ของสามีที่ดีนะ มีอยู่รายหนึ่งที่สามีเป็นนายพรานตื่นเช้ามาก็เตรียมอาหารเตรียมหอกเตรียมธนูให้สามีออกไปล่าสัตว์เป็นปกติ ไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องไปฆ่าแกงอะไรใครนะแค่ทำหน้าที่ของภรรยาแค่นั้นเอง มันรวมถึงเรื่อง นะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองแค่นั้นแหละ นะถ้าเป็นนักภาวนาอย่าไปหนีจากโลกนะหนีไม่ได้ นะ เพียงแต่ว่าในขณะที่เราทำหน้าที่นั้นก็ให้รู้ว่า นี่ก็เป็นเพียงหน้าที่ตามสมมุติแค่นั้นเอง ตามสมมติบัญญัติเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นสามีเป็นภรรยา นะทำหน้าที่ตามสมมุติไปแค่นั้นเอง นะแต่ในขณะเดียวกันหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือหน้าที่ที่จะต้องดับทุกข์ให้กับตัวเอง อันนี้ไม่มีใครทำแทนได้นะ ต่างคนก็ต้องต่างทำ บางคนก็อาจจะดับทุกข์ด้วยหลากหลายวิธีการก็เรื่องของเขานะ บางคนดูหนังฟังเพลงต้องไปเมาต้องไปเที่ยวสนุกสนานเพลิดเพลินไปนะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาอันนั้นเขาก็หาวิธีการดับทุกข์ของเขา นะเราที่เป็นนักภาวนาก็ ดูสังเกตดูธรรมชาติของกายของใจไปอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นหน้าที่ของเราแค่นั้นแหละ นะก็เพียงแค่ว่าเราจะดับทุกข์ ชั่วคราวหรือจะดับทุกข์ถาวรนะอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราเองแค่นั้นเอง นะ เดี๋ยวเราทำวัดสวดมนต์กัน